สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ครับวันนี้มี แตงร้านสายพันธุ์ใหม่มาแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะปลูกแตงร้านนะครับ มองหาแตงร้านที่จะปลูกพันธุ์ที่ ทนร้อนนะครับ ทนไวรัสทนโรคราน้ำค้างครับ เรามีผลิตภัณฑ์ ตัวใหม่มาฝากทุกท่านนะครับสปาตัน005 ครับ ลูกดกนะครับ ลูกดกโด่งตั้งแต่โคนเลยครับแขนงขึ้นดี ยอดแตกดีครับ แล้วก็ทนร้อนมากเลยครับ ไปดูสายพันธุ์กันเลยนะครับว่าเป็นยังไงครับผม ครับ มาดูแตงสปาตัน 005 ครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะฮะ ให้ดูรอบนอกครับนี่ฮะ เขียวไหมครับ อันนี้สปาตัน 005 ฮะเม็ดที่มาแล้วนะครับ อันนี้ของบริษัทแต่ตอนตลาดทั่วไปครับนะ นี่ใบดำมันนะฮะ นี่ครับ นี่005ครับ ดูสิครับ ดูยอดฮะ ไม่มีเป็น ดอกบัวครับนะยอดพุ่ง ยอดอวบ นี่ติดฮะ ติดดกมากครับนี่ฮะ005ฮะ นี่ครับดกมากนะฮะนี่ ดูสิครับโอ้โห ดกมากจนก้อนแล้วต้องใส่ปุ๋ยแล้วครับ นี่ฮะสีผิว เริ่มออกมาแล้วครับ มาแล้วมั้ง นี่ครับ นี่ครับ005นี่ฮะ ผิวสวยครับ นี่ยังไม่เต็มที่ครับ ติดยังโคนพยางเลยครับ เนี่ย นี่ฮะ ดกมากเลยครับ นี่ ติดโคนพยางเลยครับ นี่ฮะสปาร์ตัน005ฮะ ยอดสวย สวยมากเลยครับ ผ่านเลยฮะ